ปะ steam ร้อนครับ ยางเรเดียล มาครับคลิปนี้จะพามา ปะยางเรเดียลนะครับ พอดีรถคันนี้ปะเย็นมานะครับ เนี่ย เขาปะเย็นมาตอนนี้ผมแก้ใหม่นะครับมันหลุดนะครับปะเย็นมาแล้วหลุด แก้ใหม่โดย ปะร้อนนะครับ โดยใช้เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ในการปะนะครับ steam เย็นไม่อยู่นะครับ เขาหลุด ผมก็เลยมาแก้เป็น steam ร้อนให้นะครับ และทีนี้ ผมจะปะทั้งหมด แก้ steam เย็นเป็น steam ร้อน1แผล แล้วก็ปะแผลแทงอีก1แผลนะครับ เป็นปะ steam ร้อน2แผลครับ นี่ครับ อีกแผลหนึ่งครับ ที่แทงใยไหมมานะครับ ผมจะแก้ใหม่นะครับ ขั้นตอนแรก เราจะต้องขัดก่อนครับ ขัดตัวแผลเขานะครับ นี่ครับเราจะต้องขัดตัวแผลเขาก่อนนะครับนี่ ผมดึงใยไหมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขัดแผลใหม่นะครับ โดยใช้เครื่องขัดครับนี่ นะครับ เสียบกับลมครับ นี่ครับใช้เครื่องนี้ขัดนะครับ ขั้นตอนการขัดอาจจะ ให้ดูไม่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมตัดมาตอนเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับขัดให้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ได้ขัดให้เขาเรียบนะครับ ขัดให้เขาสักๆนะครับเวลาเรา steam จะได้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ขัดนะครับ ปะจะไม่ค่อยอยู่นะครับจะร่อนออกนะครับแล้วก็ทากาวครับ แล้วก็ใช้แผ่นปะนะครับ นี่นะครับตัดไว้3ชิ้นนะครับ ชิ้นนี้แหย่รูนะครับเอาแหย่รูชิ้นนี้แปะครั้งแรกนะครับ ชิ้นใหญ่แปะทับ แผ่นเล็กนะครับ เอาแหย่รูตรงนี้นะครับ รูที่เขาเป็นรูนะครับ กาวที่ได้ก็คือเศษ แผ่นยางดิบนะครับ ผสมกับน้ำมัน 91 ผสมแบบอย่าใส่เยอะนะครับ ให้เขาเหนียวเหนียวนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวเขาไม่เหนียวนะครับ น้ำมัน 91 ทาครับ เอาแผ่นเล็กลงก่อนครับเอาแผ่นเล็กลงก่อนครับ นาข้าวมาจับล้อให้หน่อย
เก่ง จับอะไร
จับยางให้ชิดนี้ เอาแผ่นเล็กใส่ลงไปครับ แล้วก็ทากาวอีกชั้นนะครับ ใส่แผ่นใหญ่ครับ นี่ครับ ผมตัดลูกสูบครับ มาเป็นแผ่นรองครับ วางอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยใช้ ตัวเครื่องเขาวางทับ อีกทีนะครับ แบบนี้ครับ นี่นะครับ หาไม้รองด้วยนะครับ หาไม้รองขึ้นมานะครับ เขาจะได้ อยู่ท่านี้ครับ แล้วก็ขันให้แน่นเลยนะครับ หาไม้รองนะครับหาไม้รองนะครับ เขาจะอยู่ท่านี้ครับ ทำไมผมถึงใช้ลูกสูบรองก่อนเห็นไหมครับตอนแรกที่ผม โชว์ลูกสูบนะครับ ผมตัดเอาแต่ปลายนะครับ มาลองก่อน ไม่ใช้ตัวเขาเพราะว่า เวลาเรา ปะเสร็จตามกำหนดเวลานะครับ เวลาเรา เอาเตา ออกเขาจะออกง่ายนะครับเขาจะไม่ติดนะครับ ก็คือเราสามารถเอาออกได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเราควรทำ ลอง ก่อนวางเตาร้อนนะครับ เนี่ยผมจะมี2ขนาดครับเนี่ยตัวรองนะครับ ใช้ตัวรองนี้นะครับง่ายแก่ต่อการแกะออกนะครับผม หมุนไปที่ หมุนความร้อนไปที่9นาทีหรือ10นาทีก็ได้นะครับ เปิดเครื่องครับ หมุนไปเลยครับ ผมหมุนประมาณ10นาทีครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว ผมมาตัดคลิป ตอนเสร็จให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ถ้าเรามีตัวรองนะครับเขาจะ ง่ายนะครับ นี่แผลสวยงามครับ แผลสวยงามครับตรงนี้เราขอบนี้เราจะตัดออกหรือไม่ตัดออกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ปะสตรีมร้อนครับ ยางเรเดียน ปะสตรีมร้อนครับ ยางเรเดียน ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ